สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มีนัดส่งรถนะครับ วันนี้นะครับ ท่านใดที่เข้าติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เดินทางประมาณตี 5นะครับ ส่ง Ford Ranger 4 ประตูคันนี้นะครับ เนื่องจากนะครับลูกค้าก็ มีความประสงค์นะครับ รับรถประมาณ 9 โมงนะครับ ก็จากขอนแก่นนะครับ ไปที่สกลค่อนข้าง ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็ ผ่านเขาด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องออกตั้งแต่ตี 5นะครับ ไม่รู้ว่าจะทัน 9 โมงไหมนะครับ ก็ จะพยายามเร่งนะครับ ให้ทันนะครับ เพราะวันนี้ส่งลูกค้าลูกค้าก็ พี่แกนะครับ ก็อยู่เมืองนอกนะครับทำงานอยู่เมืองนอกนะครับ ซื้อนี้ก็เอาไปส่งให้แฟนนะครับ ครับแกเก่งมากนะครับ ซึ่งนะครับแกซื้อสดนะครับคันนี้นะครับ ก็ยากนะครับ หลาย ๆ คนที่จะหาเงินซื้อสดประมาณนี้ได้นะครับเก็บหอมรอมริบทุกวันเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีนะครับ พี่แกสุดยอดมากนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ ตอนนี้ผมออกเดินทางแล้วนะครับ ออกมาจากบ้านแล้วนะครับ จากท่าพระแล้วนะครับ คิดว่านะครับ น่าจะถึงประมาณ9โมงหรืออาจจะล่าช้านิดหน่อยนะครับ อันนี้ต้องขออภัยเจ้าของรถด้วยนะครับ เพราะว่ามันระยะทางค่อนข้างไกลจริง ๆ นะครับ เลิกเราก็อยู่ประมาณ9โมงนะครับ อ่ะนี่ครับให้ดูนะครับ วันนี้ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ พาวิโก้คันนี้ยังอยู่นะครับ4ประตูนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นออโต้ใครชอบขับสบายๆนะครับ ก็เอาคันนี้ไปนะครับ4ประตูออโต้วีโก้แชมป์นะครับ สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับ อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็เช้าหน่อยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ มันมืดอยู่นะครับ อ่ะฝากติดตามด้วยครับ ครับตอนนี้เราก็ ประมาณนะครับ6:30ตอนนี้ก็ถึงกาฬสินธุ์แล้วนะครับ แต่วิ่งเส้นถนนตัดใหม่นะครับ ที่ไปยังมุกดาหารนะครับคันนี้ก็ รถล้างมาอย่างดีเลยครับ แต่ก็มาเจอฝนนะครับ เจอฝนตก นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะทันเข้าคาแคร์ไหมนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้สวยก่อนถึงมือลูกค้านะครับ ก็ฝนตกแรงมากนะครับ เมื่อกี้นะครับผ่าฝนมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ถ้าไปพอมีเวลาพอถึงนะครับ ก็ จะล้างให้ สวยๆนะครับ มีคาแคร์แถวนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับนี่วิ่งถนนเส้นตัดใหม่อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ถึงบ้านพี่ชายแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ก็คันนี้เหลือรอลูกค้าดูรถนะครับ แล้วก็ทำสัญญานะครับ ส่งมอบ นี่ครับ ก็ส่งมอบทั้งรถทั้งเล่มเรียบร้อยเอกสารพร้อมโอนนะครับ ไปแจ้งย้ายต่างจังหวัดได้เลยนะครับ นี่นะครับรอลูกค้ามาดูรถก่อนนะครับ